สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสิบสองนาทีแล้ววันนี้คือเราจะมาถ่ายคลิปบนเขาคอหงแต่ผิดแผนตรงที่ว่าจะไป ขึ้นกระเช้าแต่ว่ามันปิดแล้ว เพราะว่าฝนมันจะตกนะก็คือสภาพอากาศก็จะประมาณนี้ ครึมครึมอึงอึงหน่อย แล้ววันนี้นะคะเราก็เลยจะไปปั่นเรือแทนแล้วก็นี่คือเสบียงของเรานะก็คือซื้อผลไม้แล้วก็เดี๋ยวจะซื้ออาหารไปให้น้องปลานะคะ และเราก็คือต้องลงเขาก่อนนี้ ก็คือแบบ ชันมากต้องจับอลินไว้เดี๋ยวมันปลิวไปหน้ารถ แล้วก็ <laughs> เป็นเขาที่ชันมากๆเลยนะ จริงๆก็คือชันมากๆ แต่นี่ดูตรงนี้จะเป็นศาลเจ้านะคะก็
ศาลเจ้าแม่กวนอิม
ศาลเจ้าแม่กวนอิม ใครจะมาไหว้ก็มาได้เลยนะคะ อ่าแล้วก็นี่คือทางลง ใครบอกไม่ชัน ใครบอกไม่ชันมาตบกับหนูค่ะ ชันมาก ชันสุดๆ คือแบบถ้าวิ่งก็คือเหนื่อยนะ อันนี้จริงๆ มาเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เรือกันเลยดีกว่า ไป
ทุกคน
ละตอนนี้นะคะด้านหน้าตรงนี้ที่เป็นร้านเด็กๆของเราก็คือจะเป็นร้านขายอาหารนะ เพราะว่าตรงนี้จะมี mini zoo ด้วยนะคะ mini zoo ในหาดใหญ่สวนสาธารณะเลยทุกคน มาเดี๋ยววันหลังค่อยพามาแล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ จะบอกว่าใครที่เป็นสาวกแบบดอกไม้ความมุ้งมิ้งความน่ารัก เป็นสายถ่ายรูปนี่คือมาตรงนี้ได้เลย เพราะตรงนี้นะคะเป็นสวนดอกไม้ของสวนสาธารณะค่ะ ก็คือสวยจริงๆนะ นี่คือเคยมาเดินเล่นแล้ว นี่ดอกไม้กำลังโตเลยนะคะ ใครชอบดอกไม้นี่คือมาถ่ายได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น สนามเด็กเล่นนะ เอาไว้ให้เด็กๆเล่นเวลาเหมือนผู้ใหญ่มาถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ย ก็ให้เด็กมาเล่นนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวเนาะ เป็นวิวฝั่งน้ำนะคะ แล้วก็จะมี ต้นไม้เต็มไปหมดเลย คือแบบร่มเย็นธรรมชาติมาก อ่ะ มีไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์ด้วยนะ เออ อ่ะ ใครอยากขี่ไดโนเสาร์ก็มาจับขามันก็พอ สูงเกินขึ้นไม่ไหว เดี๋ยว วันนี้ที่เรามาค่ะเป็นวันเสาร์ก็คือคนเต็มเลยดูสิ มีคนมานั่งวาดรูปนะคะ แต่ว่าคนปั่นเรือยังไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปปั่นเรือกัน ตอนนี้จะจะเป็นลานที่แบบเราเอาอาหารมาให้น้องปลาได้นะ คือจะบอกว่าในน้ำแบบปลาเยอะมาก น่าจะมีเยอะแบบเยอะสุดๆ แล้วเคยเห็นปลาตัวใหญ่ด้วยไม่รู้ว่ามันจะมาชนเรือเราไหม แล้วเดี๋ยวเราจะให้อาหารปลากันด้วยนะคะทุกคนนี่ ถึงแล้วเดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อนนะ ตรงนี้นะคะคือปากทางเข้าที่เราจะไปปั่นเรือกันวันนี้ที่อากาศคือฝนจะตก ตอนไหนไม่รู้คนถ้าใครกลัวว่าปั่นเรือไปจะหิว มีร้านขนมนะจ๊ะ นี่มีอาหารปลาด้วยอลินเอากี่อัน
พี่เราเชียร์ล่ะ
น้องเอากี่อัน อันเดียวพอ
เท่าไหร่
ใครที่เขาจะมานะคะ ก็คือถ้ากลัวหิวก็คือมีมาม่า มีขนม มีอาหารปลาให้ด้วย
ให้ที่ไหนขาย
ก็ใช่ก็ให้ให้ปลาไง
ครับ
นี่
สำหรับครอบครัวที่พาน้องๆเด็กๆมานะฮะสวนสาธารณะหาดใหญ่นะฮะก็มีร้านค้าอยู่ตรงหน้าสระน้ำนะฮะ ก็สามารถมาซื้ออาหารปลาได้ นะฮะมีอาหารปลา จำหน่ายเรียบร้อยนะฮะไม่ต้องซื้อมาเอง
ปั่นเรือเป็ด เจอเป็ดลบกันตรงนี้ คืออะไรกันอะ
นะครับ เชื่องเลยนะฮะ น่ารักครับน่ารัก อืม
เป็ดเจอกับลิง
<laughs> ไป
นี่คือบรรยากาศอากาศที่เราจะไปปั่นวันนี้ อากาศคือดีเกิน
เออ
อากาศดีไหม
ตอนนี้ไม่ถึงห้าโมงใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเอาชูชีพ เอาชูชีพก่อนเอาชูชีพนี่นะคะคือปั่นหนึ่งคนนะคะ ต่อห้าสิบบาทนะ อ่านี่ทุกคนดูนะ มันก็จะมีเรือแบบหลายๆแบบเลยนะ นั่งได้
ชูชีพไม่เอาเหรอ
กี่คนกี่คนนะ
พี่องุ่นครับขณะนี้เรามาอยู่ในสระน้ำของสวนสาธารณะ เทศบาลนครหาดใหญ่แล้วนะครับเจ๊องุ่นก็พา
พาลง
เพื่อนๆนะ
ตกน้ำ
ไปชมดูว่าสวนสาธารณะหาดใหญ่แห่งนี้นะฮะเวลาเย็นๆประมาณห้าโมงเย็นก็จะมีนักท่องเที่ยวนะทั้งคนหาดใหญ่แล้วก็ชาวต่างชาติก็มีนะฮะแต่ว่าไม่เยอะนะฮะ ก็ลงมาปั่นเรือเล่นนะฮะ
เจวาย
นี่นะครับบรรยากาศบริเวณ สวนสาธารณะหาดใหญ่ก็คือสระน้ำนะฮะก็เป็นสระขนาดใหญ่นะครับ
ถอดได้ไหม
ได้
หายใจไม่ออกเลย
นี่นะฮะบรรยากาศชิลๆครับ ข้างทางก็จะเห็นเป็ดนะฮะเป็ดจริงๆเลยนะฮะไซส์ขนอยู่
ลิ้นห้ามถอดนะ
ถามน้องอลินหน่อยครับน้องอลินมากับเจ้แห่งช่องพี่องุ่น Channel นะฮะรู้สึกยังไงที่มาได้ปั่นเรือเป็ดที่หาดใหญ่
เจวาย เจวาย
<laughs> หัวใจจะวายนะกลัวไหมครับ อ่าน้องเอาอะไรมาครับ เอาอะไรมาให้
ปลา
อ๋ออาหารปลานะเดี๋ยวเราจะให้อาหารปลานะฮะ
ไหนปลา
แกะบ่ออก
เอาไป
ถุงมันวางก่อน
เฮ้ย
วางก่อน
เฮ้ย
ค่ะ
ปั่นมั่งปะ
วันอยู่นิ่งๆ
เราขึ้นเรือนะก็มีเสบียงเตรียมมาเรียบร้อยนะซื้อผลไม้
เฮ้ยจะชนไหมอะ
ไม่ชนหรอก
สดนะครับ นะมีทั้งมะละกอมะม่วง
อร่อย
นะฮะ ตอนนี้ปั่นไปปั่นมาก็รู้สึกว่าเหนื่อยก็เลยลอยลำเล่นๆนะ <laughs> อยู่ริมฝั่ง
หนึ่งก่อน นาที
นี่นะ <laughs> เป็ดสีขาวน่ารักนะครับว่ายน้ำมาให้ชม นี่นะฮะ เจอคนบ่อยนะเลยไม่กลัวคนเลยเนี่ยเขากำลังหาอาหาร
ที่มันทำปากทุยๆอ่ะมันกำลังนินทาอยู่
<laughs> นะฮะบรรยากาศธรรมชาติล้วนๆนะสวนสาธารณะหาดใหญ่
อืม
ขณะนี้นะครับน้องอลินนะฮะก็เตรียมอาหารปลาพร้อมแล้วฮะ
เอามาแบ่งให้เจ๊หน่อย
โรยลงไปเลยครับโรยให้เป็ดให้เป็ดก็แล้วกัน ทั้งเป็ดทั้งปลาโอ้โหปลาเยอะมากครับ
ว้ายอลินเปียก เปียก
เนี่ยทั้งเป็ดทั้งปลานะฮะ
เป็ดกินได้ พี่มันก็กินดี
มากินอาหารเม็ดนี้ผมยืนถ่ายก็ยังถ่ายยากหน่อยนะฮะเพราะเรือมันโคลงเคลง
เนี่ย อลินอย่าโยนใกล้เจ เจเปียก ไปถอยหลังนะ
อ่าน้องโรยเลยน้องโรยเลยครับ
พอแล้วพอแล้ว
ถามความรู้สึกของพี่องุ่นหน่อยครับว่าเรือเป็ดนี่ปั่นยากไหมครับ
ยาก
ยากมาก
แข็งอ่ะ มันแข็ง
อ๋อ ใช้แรงเยอะไหมเวลาปั่นเนี่ย
เยอะ
โอ้ยโอ้ยไปทางนี้ทำยังไง
อ่ะพี่องุ่นสอนหน่อยเรือเป็ดนี่ปั่นยังไงครับมีเกียร์ยังไง
ก็เท่าที่ฟังมานะเขาบอกว่าไปหน้าเอ้ยดันเกียร์ไปด้านหน้าก็คือเอียงไปทางขวาถ้าเอาเกียร์ถอยหลังก็คือไปทางซ้ายถ้าปั่นแบบนี้ไปหน้าถ้าปั่นแบบนี้ไปหน้าก็คือไปด้านหน้า
อ่า อ่า อ่าครับ
ถ้าปั่นถอยหลังก็คือไปด้านหลัง ก็ประมาณนี้
อยู่ที่การเราโยกเกียร์นะ
ใช
อันนี้ฮะคันเกียร์เป็นอย่างไรครับโยกซ้ายโยกขวาโยกไปหน้าโยกถอยหลังแค่นี้เองครับ
่ มาเอาอาหารไปมา
นะฮะเพื่อความไม่ประมาทนะฮะเด็กๆที่มานั่งเรือก็ต้องใส่ชูชีพนะครับ
ใส่ชูชีพ
นะฮะเพราะสระน้ำนี่ก็ลึกใช้ได้นะฮะ เราดูอย่างนี้ว่ามันไม่ลึกนะฮะแต่ว่าข้างล่างลงไปอาจจะหลายเมตรครับ
เปียก ลึก
เนี่ยมีหลายลำนะฮะที่พายออกมาตอนนี้ นี่ครับเรือไม่เร็วมากนะเพราะไม่มีเครื่องยนต์ก็ใช้เท้าปั่นเอา
ลดน้ำหนักไปได้สามโล
นี่คือบริเวณส่วนท้ายของเรือเป็ดนะครับ อ่าน้องโยนอาหารปลาไปเลยครับนี่นะฮะเพื่อนๆดูนะฮะไม่ทราบว่ากล้องถ่ายเห็นหรือเปล่า นะฮะอาหารปลาเนี่ยโยนไปส่วนมากก็จะเป็น
ร้อนแดดพอดีเลยนะ
อ่าปลาอะไรไม่ทราบนะตัวเป็นแบน
ปลานิลไหมอะ
เป็นพวกปลานิลหรือปลาสวายก็ไม่รู้จะใช่ไหมปลาตะเพียนนะที่เห็นเห็นนี่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาตะเพียน น้องโรยไปเยอะๆเลยครับอาหารปลา เนี่ยเป็นการทำบุญ
คือคือโรยทั้งเป็ด
อาลินเจ๊ไม่ตลกนะมันสกปรก
เดี๋ยว
อ่าน้องปลาไปเลยครับโยนอาหารลงไปเลยครับ เอออย่างนั้นแหละโอ้โหเยอะมาก
เราปั่นไปแล้วก็ ให้ไปไหม
อ่า ครับปั่นไปแล้วก็โยนไป
ใครมากับเราก็จะได้
นะฮะนี่เพื่อนๆดูนะครับ
ย้ายหกลงในเรือหมดจ้ะ
ที่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
ปลาตะเพียน นะฮะเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งตัวแบนๆนะฮะ ชุกชุมมากเลยครับ
เอาหมุนไปแล้ว
เขาเลือกไปตรงนั้นได้ไหม
ข้ามไปฝั่งนู้นเอามามาถึงแล้ว
พี่องุ่นสู้ๆนะครับ
เขาอันนั้น
ตกลงให้อาหารปลายังไม่หมดใช่ไหม
ใช่
ที่เหลือกินเองเลยก็แล้วกัน
เอ้ ย
<laughs> เนี่ยเพื่อนๆดูนะเป็นการออกกำลังกายอย่างดีเลยนะฮะเนี่ยได้เหงื่อเหงื่อเม็ดเป้งๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
แป๊บนึงนะขอพักก่อน
นะสงสารพี่องุ่นมากเลยครับดูนะฮะเพื่อนๆปั่นเนี่ยหน้าดำหน้าแดงหมดแล้วครับ นะฝั่งตรงข้ามเพื่อนๆก็จะเห็นเขียนว่าสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ
รู้สึกว่าจะเอียงมาทางนี้นะพี่เล็กขยับไปหน่อย
ครับไม่เป็นไรครับ ไม่อันตรายครับเพราะเราใส่ชูชีพนะฮะ อย่างน้อยพาเด็กๆขึ้นมาก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนนะครับ นะฮะปลาเขาเคยชินนะฮะมีผู้คนมาท่องเที่ยวตรงนี้บ่อยนะฮะปลาก็จะรู้สึกว่าคุ้นกับคน
เอาหมุนเลยหมุนหมุน
สามารถเอามือ
หมุนให้มันไปทางนี้
ไปเล่นกับปลาได้เลยนะฮะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะพาไปทางฝั่งกันแล้วกันนะฮะมีต้นไม้ จะได้ไม่ร้อนเกิน
เลี้ยวหัวเลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่
นะบรรยากาศดีครับยามเย็นนะสี่ห้าโมงเย็นอ่ะเพื่อนๆที่อยู่หาดใหญ่หรือแวะมาหาดใหญ่ก็สามารถมาปั่นเรือตรงนี้ได้นะฮะ ข้างหน้านี้ที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นสะพานแขวนนะฮะ
โอ้
ไว้ถ่ายรูปเช็คอินหรือเดินข้ามกินลมชมวิวบริเวณนั้นได้ครับ
เอาเลี้ยวเลยเลี้ยวไปทางนี้ เออ โอ้ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
ทุกคนก็คือตอนนี้ปั่นมา นานมากแล้วยังไม่ถึงไหนเลย อือ ก็คือบอกเลยว่า สนุกมั้ง ใครจะมาคิดดีๆต้องแบบเป็นสายที่แบบวิ่งขึ้นเขาวิ่งลงเขาวิ่งบ่อยๆแบบออกกำลังกายขาบ่อยๆอ่ะเพราะว่ามันปั่นเหนื่อยมา
เออเธอ
ก
ไปไหนแล้วจังหวัดไหน
อ่ะถือ
เหมาะสำหรับสาย adventure นะครับ
เออ แบบ
ที่มาเที่ยวตรงนี้นะฮะเป็นการออกกำลังกาย
คู่รักก็คือ มาได้นะมาปั่นกันสองคน ไม่ต้องเอาเรือใหญ่
มา มากันไม่ได้คู่รักมาปั่นเนี่ยตีกันตกนะ
เหนื่อยมากเลย
เนาะ
อ่ะน้องสู้ๆอ่ะยกยกนิ้วสู้ๆเร็ว น้องสู้ๆ
<laughs> คือวิวดีมากจริงๆนะอะดู เนี่ยคือวิวฝั่งย่าก็จะมีประมาณนี้ เออ อันนี้วิววิวฝั่งด้านหน้านะ อันนี้คือวิวฝั่งด้านขวาเป็นฝั่งที่แบบเป็นสวนนะคะ แล้วก็ นี่วิวอลิน โอ๊ย เปียก นี่ก็ อากาศแดดก็คือ แดดเมืองไทยอะเนาะ หน้าไปหมดแล้ว ที่แบบพ่อขาวมา อุตส่าห์พ่อขาวมาอาทิตย์นึง ไปหมดแล้ว แล้วคนอื่นเขาคือปั่นไปหมดเลยนะ ทำไมเรือเราปั่นไม่ไป
ปั่นไม่เป็น
ปั่นไม่เป็น <laughs> เอา
<laughs> อ่า
ว้ายปลาตัวใหญ่
ได้แล้ว ได้แล้วหมุนกลับดิ
หมุนอยู่
หมุนหมุนอย่างนี้
นึง
ครับ
ได้ใจเย็น
อ่าน้องเอาไว้ในนี้เออ
อะไรถึงบอกว่าปั่นไม่เป็น
นี่นะใครอยากปั่นก็คือมันต้องปั่นแบบนี้นะจ๊ะ
<laughs> ด้วย
ปั่นมาราธอนมาก พักก่อน นี่ ก็ เหนื่อยมากจริงๆนะ เดี๋ยวกะว่าจะไปขึ้นขึ้นฝั่งแล้ว
นั่นไอ้หมุนไม่ได้ปั่นใช่ไหมนะ
ไม่ได้ปั่นจริง
ปั่นไปยุย
นี่
อ่าพี่องุ่นเห็นไหมตรงนั้นเขามีรอยทุ่นไว้ทำไมครับ
นะมาเป็น
อ่า
น้ำพุเมื่อก่อนใช่ไหมมาเป็นน้ำพุแล้วตอนนี้เหมือนเขาปิดทำการแล้วเพราะแบบเวลาคนมาปั่นอะไรแบบเนี้ยมันเปียกถูกไหมไปปั่นไปปั่นแบบ
อ๋ อ
ขับแบบเนี้ยมันก็คือเปียกถูกไหม
อืมอืมอืม
ก็เขาเลยปิดไปแล้วทีนี้เขาเลยเหลือให้ทุ่นแต่เขามีกฎดีๆมากเลยนะทุกคนก็คือเนี่ยเขาจะมีกฎว่าแบบเอออย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราทำของเขาพังเราต้องเสียตังค์ เขาไม่อยากให้เราเสียตังค์เพิ่มไงเออเอามอบกล้อง มอบกล้องกลับเห็นวิวเลยค่ะขอปั่นก่อน
อาหารไป
อ่าภาพไกลๆตรงข้างหน้านะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูก็จะมีเป็ดสีขาวสองตัวนะเขาตามเรือเป็ดนะฮะ นู่นนะฮะนักท่องเที่ยวก็โยนอาหารให้กินเชื่องมากเลยครับ
มา
นะฮะน่ารักมากเลยครับเป็ดสองตัวนี้นะฮะ อ่าคือคือมีความคุ้นเคยกับคนนะฮะไม่ไปไหนแล้วฮะว่ายตามเรือเป็ดสีเหลือง
เนาะ
<laughs> ดูนะเร็วกว่าเรืออีกแล้วดูปุ๊ดปุ๊ดมาเลย
เธอ
รอมั่งเลย
เธอรอด้วย
เอาละ ตอนนี้ถึงบนบกอย่างปลอดภัยใครที่จะมาปั่นคิดดีๆ เหนื่อยมากนี่ขนาดยังไม่ถึงชั่วโมงแล้วเนี่ยเออดูเรือเขาเยอะนะเขาสนุกนะสนุกถ้าอากาศมันเย็นกว่านี้สนุกถ้ามันมีลมแต่นี้มันไม่มีลม คิดว่าแบบฝนจะตกเลยเอ้ยมันจะเย็นไหมไม่เลยใครใครจะมาปั่นก็หา เวลาที่อากาศดีๆนะคะอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็บ๊ายบาย